สวัสดีครับ ผมชโอเมกภพนะครับ อาชีพเป็นพิธีกรรายการข่าวบันเทิงนะครับ แล้วก็เป็นนักข่าวสายออนไลน์ด้วยนะฮะ แน่นอนว่าทำวงการทีวีทำรายการทีวีในสตูดิโอต้องเจอกับแสงไฟ ไปทำข่าวข้างนอกก็ต้องเจอกับแสงแดด สิ่งที่ใช้งานมากที่สุดต่อจากร่างกายเนี่ยคือสายตาของเราครับ เจอทั้งแดด เจอทั้งแสง เจอทั้งมลภาวะต่างๆ จนทำให้ผมเนี่ยเกิดอาการผิดปกติในตา นั่นคือตาเนี่ยเริ่มแห้ง บวกกับตัวผมเองเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว ภูมิแพ้คอยจะขึ้นที่ตาครับ มันเลยทำให้มีอาการหนักกว่าคนปกติทั่วไป ก็เลยต้องหาวิธีการรักษาครับ คือตอนแรกๆเนี่ยใช้เป็นน้ำตาเทียมใช่ไหมคือใส่เข้าไป พอเราไปอ่านมาเราเฮ้ยมันอันตรายนะ เพราะมีสารสเตียรอยด์อาจจะส่งผลต่อดวงตาเราในระยะยาวได้ ก็เลยต้องโอ้โหเบรกเอาไว้ก่อนเลย จนมีพี่ในวงการเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ตี AF พี่ธงธงมกจกนะฮะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย การันตีและแนะนำบอกว่าเฮ้ยโอมใช้ตัวนี้สิ ตัวนี้ดีมาก ไม่ต้องเป็นน้ำตาเทียมนะฮะ แต่เป็นแบบทานนี่เลยครับผมอยากจะแนะนำตัวนี้เลยครับ นี่เลย RATINE ครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพดวงตาด้วยสูตรพรีเมียมครับ มีความเข้มข้นของสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่าสูตรทั่วไปในท้องตลาดถึง 2 เท่า คือเอาง่ายๆผมเนี่ยทานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ อาการที่มันแสบตา ตาแห้งตาบวมเนี่ยมันดีขึ้นนะแบบทานง่ายมากในตัวนี้เลยนะครับ ทานครั้งละ 1 เม็ดวันละ 1 ครั้งเท่านั้นเอง และที่สำคัญครับตัวนี้เรติเน่ครับเขาการันตีนะฮะการันตีเรื่องของความปลอดภัย มีอย.และมีเครื่องหมาย GMP รับประกันด้วยนะฮะผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะหลายคนถ้าอายุ 35 ปีเนี่ยขึ้นไปแบบเนี้ยอาการเริ่มจะมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาแล้วนะฮะ ตาผ้ามัว บางคนอาจจะเป็นต้อ หรือบางคนอายุเยอะๆแล้วเนี่ยปัญหาดวงตามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางคนเป็นโรคเบาหวานก็เป็นเบาหวานขึ้นตาได้เช่นเดียวกัน นี่ครับผมแนะนำตัวนี้เรติเน่นะฮะจะมาดูแลดวงตาของคุณให้สดใส ให้เป็นดวงตาที่มีสุขภาพดีอีกครั้งหนึ่งฝากไว้ด้วยครับ ปลอดภัยจริงๆ ผมลองแล้ว เปิดใจกับเรติเน่แล้ว ดวงตาผมเคยมีปัญหาตอนนี้กลับมาสดใสอีกครั้งครับ